สวัสดีครับแอดทวีศรีมูลคลิปนี้แอดจะได้มาแนะนำเกี่ยวกับท่อแกนกลางของเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ เพราะว่าการซื้อมาแล้วนะครับ หรือว่าการเฮ็ดการลงทุนนะครับ ในเมื่อซื้อมาแล้วเป็นราคานะครับ แต่ที่นี่ พอนำมาใส่หรือว่านำมาเผาถ่านนะครับ แล้วผลผลิตที่ได้นะครับ หรือมันจะคุ้มค่ากับท่อแกนกลางที่เฮาสร้างขึ้นหรือว่าซื้อมานะครับ ตัวเลขนี้นะครับแอดจะได้คำนวณการเผาถ่านนะครับ แล้วก็ราคาถ่านที่นำไปขายนะครับ ก็ขอให้ FC ติดตามชมนะครับ วิธีการคำนวณจุดคุ้มทุนนะครับ ของท่อแกนกลางก็คือนะครับ ท่อแกนกลางผ่านการใช้งานมาแล้ว10 ครั้งนะครับ แต่ละครั้งนะครับ จะเผาถ่านได้ประมาณ 3 กระสอบครึ่งถึง 4 กระสอบนะครับ อย่างต่ำก็2กระสอบนะครับ แอดก็เลยมาเฉลี่ยกันก็คือนะครับ ตีไปประมาณ 3 กระสอบนะครับ 10 ครั้งนะครับก็ได้อยู่30 กระสอบนะครับ 30 กระสอบแอดขายอยู่กระสอบละ130นะครับก็เอา130คูณ นะครับ เข้าไปก็ได้เป็นเงิน 3,900 นะครับ อันนี้คือท่อแกนกลางสภาพที่ว่าใส่ไปแล้ว10 ครั้งนะครับ จะมีอาการผุพองแบบนี้นะครับ แบบนี้ แอดก็เลยให้เหตุผลว่านะครับ ท่อแกนกลางนี่นะครับเฮาซื้อมาในราคาประมาณบ่ถึงพันนะครับ ประมาณ700นะครับ800 900จังซี่นะครับ ก็ให้คำนวณเบิ่ง สภาพที่เฮาเผาไป10 ครั้งนะครับ สภาพจะเป็นแบบนี้นะครับ แอดคิดคำนวณว่านะครับ ต่อไปแอดจะเผาอีกประมาณ20 ครั้งนะครับ ท่อแกนกลางนี่จะถึงชำรุดเสียหายหรือว่าแตกนะครับ สำหรับการคุ้มทุนนะครับ ก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเฮาได้กำไรนะครับไปแล้วนะครับ ก็ขอให้บวกลบคูณหารในตัวนี้นะครับ เบิ่งนะครับว่า เวลาเฮาซื้อมานะครับ เฮาจะคุ้มกันบ่นะครับ กับสภาพที่ว่าเฮาเผานะครับ การเผาถ่านนะครับ แต่ละครั้งนะครับ ท่อแกนกลางของแอดนี่จะรับศึกหนักนะครับ จะเผาอยู่6 ถึง 7 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า ปัจจัยไม้ในถังมันเต็มนะครับ อัดแน่นแล้วก็ จำนวนไม้นะครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เพราะว่าแอดจะเน้นปริมาณถ่านนะครับ เผาถ่านแต่ละครั้งจะต้องให้คุ้มค่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลขที่สำคัญนะครับ เป็นหยังถึงแอดถึงพิถีพิถันในการวางไม้หรือว่าลำเลียงไม้ใส่เตานะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ การคำนวณถ่านแล้วก็ปริมาณไม้ในเตามันก็จะตรง กับที่ว่าผลลัพธ์ที่เฮาได้มานะครับ แล้วที่นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ไม้นะครับ ก็เป็นปัจจัยนะครับ ที่เฮ็ดให้ท่อเฮาชำรุดเสียหายนะครับ แต่ว่าเฮาก็รู้อยู่แล้วว่าท่อแกนกลางของแอดนะ รับศึกหนักขนาดนี้นะครับ ก็ทนทานนะครับ แบบนี้ แล้วก็เผาไปได้ 10 ครั้งก็ดึงกำไรได้ ดึงทุนได้จั่งซี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่า FC นะครับ บางครั้งไปซื้อท่อมานะครับ หรือว่าซื้อโลหะมาเฮ็ดนะครับ จะได้คำนวณถูกนะครับ ว่าเป็นผลลัพธ์แบบใดนะครับ ผลกำไรแบบใดนะครับ จงคิดเสมอว่านะครับ บ่มีการขาดทุนนะครับ เพราะว่าแอดได้คำนวณเบิ่งตัวเลขแล้วก็เม็ดเงินให้เบิ่งแล้วนะครับ ว่าคุ้มทุนนะครับ ใส่ไปนะครับ สำหรับตัวถังนะครับ ก็บ่ได้มาคิดร่วมกันนะครับ แต่ว่าเอาแค่ท่อแกนกลางนะครับ สำหรับตัวถังก็ค่าเฉลี่ยก็เผานะครับ แต่อายุการใช้งานนะครับ ท่อแกนกลางจะสั้นกว่าถังนะครับ ถังนี่สามารถไปได้ต่อนะครับ ถึงแม้ว่าก้นจะหย่อนหรือว่าทะลุนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถเผาไปได้ต่อนะ ประคับประคองไปได้นะครับ บ่คือท่อแกนกลาง ถ้าท่อแกนกลางแตกจั่งซี้ เฮาต้องซ่อมทันทีนะครับ เพราะว่าจะมีผลต่อการคายแก๊สของไหม้นะครับ หรือว่ามีควันออกมานะครับ เนื้อหาต่างๆในวิดีโอคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์นะครับ ก็ขอให้ FC ลองไปชั่งน้ำหนักเบิ่งนะครับ ว่าการซื้อหรือว่าการทำเองนะครับ จะคุ้มทุนหรือว่าคุ้มค่าบ่นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ